สวัสดีค่ะ พัฒนาชุมชนอำเภอวังน้อย ขอนำทุกท่านไปพบกับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ หรือนพตของอำเภอวังน้อยค่ะ นั่นคือพี่มิ้น นายมนตรีทรัพย์จำนง และพี่น้องนายเทวันเฉียบแหลม พอเริ่มทำงานพี่ๆเขาก็โดนจับเข้าฝึกอบรมเลยค่ะ โดยเข้ารับการฝึกอบรมระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนล้อมศรีริน จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งพี่ๆนปตของเราได้รับการฝึกทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างเข้มข้นเลยล่ะค่ะ จากนั้นพี่ๆนปตจึงเริ่มลงทำงานในแปลงเป้าหมายของจริง ในพื้นที่ของครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต หมู่ สาม ตำบลหันตะเภา อำเภอวังน้อย ซึ่งเป็นพื้นที่แบบ เอช แอล เอ็ม โดยนำหลักการทำเกษตรแบบพึ่งพิงธรรมชาติมาใช้ คือการปรับปรุงดิน การปลูกพืช ให้เจริญเติบโตโดยไม่ใช้สารเคมี ทั้งยังหมุนเวียนไปร่วมเอามื้อ และเป็นครูพาทำในกิจกรรมต่างๆของอำเภอ เช่นโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยเป็นวิทยากรสอนทำน้ำหมักสูตรต่างๆ อาทิทำปุ๋ยหมักแห้ง ปุ๋ยหมักน้ำ ปุ๋ยหมักรสจืด
ก็เพเยอแค่ปากตำแหน่งพอดีถ้าเราปิดล็อกแน่นเนี่ยเดี๋ยวถังมันจะแน่นแล้วเราเปิดจะระเบิดได้ ตายไม่ตายหรอก ครับ เพราะสัญชาตญาณต้นไม้เนี่ยถ้าลองเขากลัวตายเขาต้องออกลูกเพื่อเพื่อเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป
และเมื่อได้เวลาฤกษ์งามยามดีของการเตรียมขุดโคกหนองนามาถึง พี่ๆนพต ก็ลงพื้นที่ร่วมกับพัฒนากร นายช่างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าของแปลง เพื่อสำรวจพื้นที่ กำหนดจุด และเลือกแบบแปลนที่จะใช้ขุด ตามแบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะใครอยากรู้ว่าพี่ๆนปตเขาทำอะไรอีก ตามไปดูได้ใน Facebook เลยนะคะ เพราะเขาอัปเดตผลงานกันรัวๆเลยจ้า